สวัสดีครับวันนี้น้องพีมก็จะมาเล่นแมป ยากลากสิ่งของลากของอะไรก็ได้นะครับนี่ ก็ต้องโอ้ย ก็ออกกำลังกายนี่หว่า แล้วก็จะมาส่งของกันนะครับมาครั้งได้กันไหมครับ เฮ้ยเกินในน้ำ สอง เฮ้ยนี่แหวนเราทำอะไรได้มั้งครับเนี่ย อุปกรณ์ที่ดีที่สุดมาครับ อุ้ยทุกคน 7,000 เงินครับท่านผู้ชม ได้แล้วครับกันน้ำยาว้าวสวยดีอยู่ เป็นครั้งหนึ่ง
นั่นไงนั่นไง
เข้าเกมมาเร็ว
เออแล้วด่าเรา
เร็วเร็ว
แบบเหมือนคนไม่เข้าใจเลย
เร็วเร็ว เร็วเร็ว ดีครับท่านผู้ชมครับในเกมมีลุงผมมาครับลูกแสนตรงนี้ครับเป็นไงครับท่านผู้ชม เนี่ยครับผมเกินแล้ว เราต้องมาตรงนี้นะครับ มากันเลย เราบีที่ละ7,000มาครับ มาครับ มาครับ 40,000ต้อง200,000ขึ้นนะครับ ครับ โอเคครับเราขึ้นเราพอดีนะครับตรงนี้ แล้วก็ต้องไปตรง หาดายที่ตายช่างนะครับ เราเรียกกันน้ำหนักกัน บวก 160,000นะครับท่านผู้ชม 1,000,000ละบุคคลครับอันนี้เราสามารถแข่งงานนะครับมา คือมาดีครับ ไปกันต่อ 15,000ใช่ไหมครับ ผมตรงนี้มึงกันดีกว่า เดี๋ยวทุกคนผมได้แหละโอ้โหไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีนะครับ ไม่น่าสมเลย ครับโอเคครับ 15,000นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองไป แล้วก็จะลองไปเรื่อยๆนะครับนี่ ฝึกเรื่อยๆ ไป ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ บวกนี้150เราก็จะบวก ไปเรื่อยๆนะครับนี่ ต่อสู้ไปเรื่อยๆ 3,900นะครับ โอเคครับ สมมติ อันนี้เราได้เท่าไหร่นะครับ ดูครับ ครับนี่ครับ 5,000นะครับ คันมี 15,000 ครับ เอ้ย 10,000 ครับ เอ้ยนัดเดียวหอบนัดเดียวหายครับ ไม่ครับ มาครับ 6,000 กว่าครับ รอครับ 7,000 แล้วครับ เฮ้ย เป็นครับ โอเคครับ เราก็จะมา ต่อนะครับ เมื่อกี้ผมเผลอไป ห้องน้ำมาครับท่านผู้ชม เรามาตรงนี้แล้วนะครับ เราจะมาเข้าตรงนี้กันเลยวู้ 15,000แล้วครับ เราต้องฝึกเรื่อยๆอีก ฝึกอันนี้ก่อน เอาครับนะครับนี่เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม ต่อแล้วตอนนั้นผมก็ไปถึง6 ล้านแล้วนะครับในนี้ นี่ต้อง7.5 ล้านใช่ไหมครับ แต่ว่าผู้คุมแต่ผมสู้คนนี้แล้วนะครับ นะครับ ฮึบนี่ครับ อย่างนี้ใช่ครับ อันนี้ 15,000ผมสุ่มนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ทุกคน โอ้ทุกคนแต่มันไม่ได้ดีเอ้ย ในนั้นสี่ตัวเลยท่านผู้ชมเอ้ยกดผิดโอ้โหเอ้ย สู้ก่อนครับนี่เราถือว่าเก่งอยู่ ผมบอกแค่นั้นเนี่ยโอ้ผมมีปลดละ500,000นะครับท่านผู้ชม อันนี้จะไหวกับผมหรือเปล่าอ่ะ เราจะหยุดที่ตรงตัวละครนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะมาต่อกันต่อนะครับ พรุ่งนี้เราก็ต้องมาต่อนะครับ ซามูไรครับโอ้โห โหลกเดินครับ เอ้ยผมสุ่มนี้เนี่ยมั้งครับเนี่ย15 ล้านเองเหรอครับเนี่ย ดึงดึงดึงนี่ครับ ไม่ใช่นี่75 ล้านครับ โอ้วันดีครับ เดี๋ยวเราเข้าในนี้ก่อนนะครับ มาดูกันครับ50 ล้านเองครับเนี่ยแล้วคน70 ล้าน มาดิครับ 75,000เราต้องมาสุ่มนี้กันครับท่านผู้ชม โอ้เงินครับมา คริสตัลสีแดงครับ26ลบทั้งหมดอุปกรณ์ที่ดีสุด คน ถือว่าดีนะครับนะครับเอ้ยผมก็กดผิดอัน นะครับ1,800,000นะครับ ผมตอนนี้ผมต้องขึ้นล้าน มานะครับอันนี้ผมก็ มันเลยถึง150ครับ ลง ดับเบิลกันครับคุณผู้ชม ดับเบิลนี้คือ ยากสุดนะครับเนี่ย ว่าไปครับเอ้ยเราลองมาฝึกวิ่งกันครับ นี่ฝึกวิ่งมาไหนโอ้ฝึกวิ่งมาเลยครับ ผมบอกเยอะแล้วเนี่ยโอ้ ผมล้านหนึ่งแล้วมา เอ้ยผมวิ่งไหนเนี่ย ผมวิ่งอันนี้ โอ้ ผมมา10 ล้านเลย ผมมา10 ล้านเลยเนี่ย ลงครับ10 ล้านจะขึ้น10 ล้านเลยนะครับ พอ ครับ ไอ้นี่ไออุปกรณ์นี้ก็ต้อง10 ล้านนะครับ10 ล้านไหม โอ้ เราขึ้น10 ล้านให้ได้นะครับตอบนี้10 ล้านให้ได้ก่อนครับทุกอันเลย ครับ เราก็จะลองไปสู้กับไอ้นี่นะครับมันก็ครับท่านผู้ชมเฮ้ยร้อยหนึ่งเลยเหรอเนี่ย มาดิครับ เอ้ยเดี๋ยวเรามาฝึกใช้กันตอนมันเอาก่อนนะครับ ครับ ใช้ใหม่ที่เป็น200,000อันนี้1 ล้านผม เราฝึกกันนะครับ เฮ้ยเต่าดอกมันล้นครับโอ้โห คน ตกทั้งหมดใส่อุปกรณ์ที่ดีสุดสวัสดีอยู่ นี่ก็ได้ทั้งหมด170 กว่าล้านครับแล้วเรามาดูกันอันนี้ผมลองทดสอบกันนะครับ เราถ้าสมมติอะผมถึง1,000 ล้านครับ ผมก็จะเลือกอัดคลิปโอ้ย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 ต้อง500เองเหรอโอ้ยชิวๆครับ สมมติถ้าสมมติตรงเนี้ยถึง1 ล้านนะครับผมอาจจะจบคลิปนะครับ เราลองสู้ไปเรื่อยก่อนนะครับ ครับ โอ้โหท่านผู้ชม อันนี้ 1B เราเยอะกว่า 1B หรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจ แต่มันคือเคยผ่าน 1B มาหรือเปล่าท่านผู้ชม ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะอัดคลิปนะครับผมลงคลิปวันนี้แหละ ผมจะลงคลิปวันที่24 เดือน 4นะครับ ภาคที่16ก็จะมาวันที่ 1นะครับก็จะลงวันที่1ภาคที่16ก็จะลงวันที่1เราอาจจะเป็นเรื่องที่เลื่อนวันก็ได้เพราะใกล้เปิดเทอมแล้ว แต่ อาจจะได้ลงคลิปวันที่1นะครับ แล้วถ่ายที่วันที่10กว่านะครับ รอดูวันก่อนอาจจะมีวันเล่นก็ได้นะครับอันนี้ผมลองไปสู้กับมันก่อนนะครับ 350,000นะครับ โอ้ยคือสีครับท่านผู้ชมสีสูสีครับ โอ้ยผมดูด้าน ฮะโอ้ยเนาะ เอาเนี่ยเราต้องถึง400,000กันนะครับ ถึง400,000นะครับ งั้นลองถึง400,000กันนะครับ แล้วก็จะสู้ได้นะครับท่านผู้ชม มันจะใกล้สู้ได้นะครับ ครับลอง480,000กันนะครับเราจะสู้ได้หรือเปล่า ฮึบ ฮึบ ฮึบท่านผู้ชมฮึบ ฮึบโอ้ยมันแรงเยอะจริงๆนี่ผมยอม ปล่อยให้ก่อนทุกคนเดี๋ยวมันเจอผมแน่ครับท่านผู้ชม โอเคครับยัง โอเคครับท่านผู้ชม ผมก็จะอันนี้นะครับ โทษครับผมก็จะมาให้ถึง450,000นะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมก็ถึง450,000นะครับ ผมก็ถึง450,000นะครับว่าตอนนี้ผมประมาณ ได้ ผมก็จะมาประมาณเอาสัก500,000เอาสัก48,000นะครับ 480,000ผู้ผิดอ่านผิด482มันนะครับ1 2 3ฮืดเฮ้ยครับโอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว100 ล้านผมบอก1,000 ล้านไม่ใช่เหรอครับ โอเค